สวัสดีค่ะ แต้วขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะ มาร่วมงานมาฆบูชาในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ด้วยการร่วมเจริญพระพุทธมนต์นะคะ รับพรพระสงฆ์จุดประทีปบูชาพระเจดีย์ทั่วโลก เป็นการสร้างกุศลครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ โดยผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom นะคะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย จัดทำขึ้นโดยเพจธรรมล้านดวงค่ะ
วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกสี่ วันมาฆบูชานี้ ขอเชิญชาวพุทธทั่วโลก มาร่วมรับพรจากคณะสงฆ์ทั่วโลก เป้าหมาย หนึ่งแสนซูม โดยเข้าร่วมผ่านแอปพลิเคชัน Zoom อยู่ที่ไหนในโลกก็เข้าร่วมได้ ไม่ต้องเดินทาง ไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่ติดโควิด เปลี่ยนชีวิตด้วยมหาสิริมงคลอันยิ่งใหญ่ สนใจเข้าร่วม กดแถบสีเทาใต้วิดีโอ หรือ inbox ข้อความเข้ามาที่เพจเราได้เลย บุญใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเลย เริ่มเวลา หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม ชั่วโมงเดียวอาจเปลี่ยนชีวิตคุณและโลกได้ทั้งใบ ด้วยกระแสธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า